สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าศัตรูของคุณน่ะเขากลัวอะไรในตัวคุณค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเค ขอดูก่อนนะคะว่าได้อะไรบ้าง ว้าว The Sun The Hermit แล้วก็ Ace of Pentacles สิ่งที่เขากลัวเลยเราไล่ทีละส่วน เพราะว่าหลายๆคนน่ะที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ อาจจะเห็นว่าที่ผ่านมามีเรื่องราวมากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ที่หนักๆ เป็นบททดสอบจากจักรวาลที่คุณเจอมา ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะผ่านเรื่องนี้ไม่ได้ แต่ เขาเฝ้ามองอยู่ แล้วเขาก็เห็นว่าคุณผ่านมาได้ โดยที่เขาก็งงว่าคุณผ่านมาได้ยังไงอะ คุณอาจจะ สูญเสียงาน การเงิน ความรัก ถูกหลอก ถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกหลอกลวง คุณโดนมาจนมันไม่เหลือชิ้นดีแล้วอะค่ะ แต่ตอนนี้คุณลุกขึ้นมาได้ มีเริ่มต้นที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆ มีทาง เพราะว่า สำหรับคุณน่ะ ผู้อ่านมองว่าเหมือนลูกรักจักรวาล คุณลองสังเกตตัวเองดูว่า ไม่ว่า แล้วคุณน่ะเป็นคนที่เชื่อมั่นในคุณความดี เพราะฉะนั้นพอเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรอ่ะ คุณจะรู้ว่าถึงเวลาถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ เรื่องนั้นน่ะมันจะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะคุณเชื่อในคุณความดีของตัวคุณเองที่คุณทำมา ซึ่งผู้อ่านก็อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกๆคนที่เข้ามา ยึดมั่นในคุณความดี เชื่อในกฎแห่งกรรม เพราะว่ากฎแห่งกรรมเที่ยงธรรมเสมอ ไม่มีใครหนีกรรมพ้นนะคะ แต่คุณน่ะ เมื่อคิดหรือทำอะไรที่ไม่ดีอ่ะ คุณจะได้รับผลมากกว่าคนอื่นเขาในเวลาอันรวดเร็ว นอกจากเขากลัว เมื่อคนรอบข้างเขาเห็นถึงเรื่องราวต่างๆที่คุณผ่านมา แล้วคุณก็เริ่มต้น แล้วคุณมี เมื่อคุณล้มแล้วคุณก็ลุกขึ้นมาได้ ได้อย่างดีด้วย เป็นเดอะซัน มีกลับมาครบพร้อมทั้งความสุขการเงินการงานที่คุณเคยสูญเสียไป คุณเริ่มได้สิ่งนั้นกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ